ครับทุกสิ่งได้ดั่งใจนึกที่ชัยพฤกษ์เกษตรจันทบุรีในทุกๆสาขาที่ใกล้บ้านท่าน สำหรับในส่วนของผลิตภัณฑ์ที่จะนำเสนอเป็นสาระและความรู้และเทคนิคการใช้นะครับจากบริษัท บูฟร็อกและบริษัทในเครือก็คือราชสีเฟอร์ติไลเซอร์และก็ Black Panther พี่น้องเกษตรกรครับก็จะมีส่วนสำคัญที่พี่น้องเกษตรกรส่วนใหญ่ในปริมาณสัก สามสิบห้าถึงสี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เนี่ย ได้ดอกออกมาแล้ว สูตรสำคัญที่เราจะนำมาใช้เพื่อการพัฒนาดอกของทุเรียนก็จะประกอบไปด้วยซีติน ซีตินก็คือสารซีเอตินที่เป็นกลุ่มสำคัญนะครับในการส่งเสริมการออกดอกและก็เป็นการบำรุงดอก นั่นก็คือฮอร์โมนไซโตไคนิน ซึ่งอยู่ในรูปของสารซีตินอัตราที่ใช้ก็คือ สองร้อย ซีซีต่อน้ำ ยี่สิบ ลิตรตัวที่สองครับที่เราจะนำมาใช้ในการบำรุงดอกก็คือแบ็กซิมิโนหรือคำว่าแบ็กซิมิโนก็คือในส่วนของกรดอะมิโนจากบริษัท Black Panther เราก็จะใช้เป็นกลุ่มพลังงานนะครับที่จะนำมาใช้ก็ที่อัตรา สองร้อย ซีซี ต่อน้ำ สองร้อย ลิตรผลิตภัณฑ์ตัวต่อมาที่เราใช้เพื่อเป็นการบำรุงก็คือทีโน่ ทีโน่เราทราบกันดีอยู่แล้วนะครับว่าเขาเป็นสารในกลุ่มของ Biostimulant หมายถึงเป็นสารที่ได้ พัฒนาเทคโนโลยีการผลิตจากเกาหลีนั่นหมายความว่าเขาจะใช้ในส่วนของ เอ่อเชื้อราบางชนิดเข้าไปทำการแปรสภาพและย่อยสลายสารที่เป็นธรรมชาติกลายเป็นสารในกลุ่มพลังงานซึ่งจะมีส่วนประกอบของเอ่อสิ่งที่มีประโยชน์อย่างมากมาย ในตัวทีโน่ อัตราที่เราใช้นั้นก็คือ สองร้อย ซีซี ต่อน้ำ สองร้อย ลิตร และที่เรายังคงมีความจำเป็นต้องใช้ก็คือแคลเซียมโบรอนคือราชสีแคลโบและในส่วนของโบรอน โบรอนก็คือราชสีโบบีก็คือโบรอนนั่นเอง ดังนั้นในส่วนของตรงนี้จะเป็นชุดบำรุงดอกนะครับเราก็จะพ่นไปที่ดอกโดยตรงส่วนหนึ่งก็ประมาณสองครั้ง โดยประมาณหรือสามครั้ง พี่น้องก่อนครับชุดนี้จะเป็นชุดบำรุงดอก และเมื่อการผ่านการบำรุงดอกไปแล้วผมก็ยังคงนำเรียนว่าจากงานศึกษาวิจัยที่เราติดตามมาตลอด ถ้าในกรณีที่ทุเรียนดอกผอมนะครับก้านดอกเล็กและปริมาณดอกน้อยเนี่ย จะมีอัตราการติดต่ำ เวลาที่เกิดสภาวะอากาศแปรปรวนก็จะมีอัตราการร่วงสูง ฉะนั้นตอนดอกไม่ใช่แค่นั้นนะครับ ในกรณีที่หลังจากดอกบานแล้ว ดอกที่มีลักษณะผอม ยาวเล็ก จะมีอัตราการหลุดร่วงของหางแย้สูงมาก เราก็อยากจะให้ใช้ปัจจัยเหล่านี้บำรุงไปที่ดอก หลังจากการบำรุงเสร็จก็จะเข้าสู่ระยะหัวกำไลดอกหอม ในตรงนี้แหละครับจะเป็นอีกส่วนสำคัญ ที่เราจะหันย้อนกลับไปดูในตัวผลิตภัณฑ์ที่เราให้พ่นดอกเนี่ยจะมีราชสีโบก็คือโบลอน ที่จะไปเพิ่มกระบวนการในเรื่องของกระบวนการผสมเกสร และเมื่อหลังจากที่กระบวนการผสมเกสรแล้วเสร็จคือเสร็จแล้ว คำแนะนำจากในส่วนของบริษัท Blue Fox บริษัท Black Panther แล้วก็ในส่วนของราชสีเฟอร์ติไลเซอร์ก็จะมีผลิตภัณฑ์ตัวต่อมาก็คือทีโน่ ทีโน่เราก็คือสารในกลุ่ม biostimulant ที่ผมได้อธิบายมาแล้วเป็นสารพลังงานเป็นนักสารกระตุ้นไปช่วยในเรื่องของส่งเสริมการเจริญเติบโต เราก็จะใช้ที่ สองร้อยซีซี รวมถึงในส่วนของลีก้านะครับ ทีนี้ประเด็นลีก้านั้นเนี่ยเราจะ ใช้ ในกรณีของการบำรุง สะสมเพิ่มผลผลิต นี่เป็นประเด็นที่เราอยากจะย้ำนะครับว่าเขาจะมีส่วนสำคัญในการไปทั้ง บำรุงสะสม แล้วก็เพิ่มผลผลิต ตัวต่อมา นั่นก็คือในส่วนของ โบลอน และตัวที่เรายังไม่ค่อยได้ได้ยินนั้นก็คือตัวแบ็คพลิกนะครับแบ็คพลิกคืออะไร แบ็คพลิกก็คืออะมิโนสำหรับพืชเป็นอะมิโนเข้มข้น ยี่สิบ ชนิดจะไปทำหน้าที่ในการส่งเสริมการติดผลการพัฒนาของผลทำให้ขั้วของผลใหญ่แข็งแรงลดการหลุดร่วงนะครับดังนั้นอัตราการใช้ก็อยู่ที่ สองร้อย ซีซี ต่อน้ำ สองร้อย ลิตรรวมถึงในผลิตภัณฑ์ที่เราจะให้ทางดินคือหลังจากที่ติดผลแล้วก็จะมีผลิตภัณฑ์ที่เราเรียกว่าตัวแคร์ ก็เป็นสารที่ใช้ในการเพิ่มประสิทธิภาพในการทำงานของพืชนะครับเป็นชนิดเม็ดหว่านทางดิน เป็นการให้เพื่อบำรุงดอกในส่วนของแคร์นั้นจะประกอบไปด้วยแคลเซียมแมกนีเซียมสังกะสีโบรอน คือเป็นแร่ธรรมชาติจากเกาหลีที่อุดมไปด้วยซัลเฟอร์และก็แคลเซียมและก็กลุ่มธาตุอาหารรองอัตราที่ใช้ก็อยู่ที่สองกิโลต่อต้นโดยประมาณหรือหรือพี่น้องเกษตรกรจะเอาไปร่วมกับปุ๋ย ในการบำรุงนะครับเราจะใส่ปุ๋ยทางดินสูตรไหนราชสีเฟอร์ติไลเซอร์เราก็ใช้อัตราของแคหนึ่งต่อหนึ่ง ที่จะไปช่วยบำรุงในการบำรุงใบสร้างเม็ดส่งเสริมการสร้างเนื้อและก็ คุณภาพของในส่วนของทุเรียนอันนี้คือแคย้ำว่าแคคือสารอาหารในรูปทางดินนะครับที่จะไปใช้ร่วมกับปุ๋ยเคมี นี่ก็คือสูตรสำเร็จในส่วนของการ พัฒนา ผลิตภัณฑ์จากบริษัท Blue Fox Interchem รวมถึงบริษัทในเครือก็คือราชสีเฟอร์ติไลเซอร์แล้วก็ Black Panther Agritech ซึ่งในส่วนของผลิตภัณฑ์ทั้งหมดเหล่านี้ สามารถสอบถามดูตัวอย่างได้และก็หาซื้อได้นะครับที่ชัยพฤกษ์เกษตร ขลุง ปัจจุบันชื่อชัยพฤกษ์อโกรเทคขลุงแล้วก็ชัยพฤกษ์เกษตรเขาไร่ยา หลายท่านอาจจะยังไม่คุ้นในรายละเอียดก็สอบถามได้จากทางร้าน เรามาติดตามดูประเด็นสาระในส่วนของทุเรียนต่อเนื่องกันเลยนะครับจากประเด็นที่ผมเองนั้นได้นำเสนอตามที่พี่น้องเกษตรกรขอมาก็คือเป็นการประเมินสถานการณ์ทุเรียนการตลาด มันก็ต้องเป็นเรื่องของการผลิตและการตลาดในเบื้องต้นก่อน คำว่าเบื้องต้นหมายถึงเป็นภาพกว้างๆให้เราเห็นนะครับว่าปีการผลิตนี้ ทุเรียนออกดอกน้อย ออกดอก ช้ากว่าปกติเพราะฉะนั้น เราก็คงจะเห็นภาพแล้วในส่วนหนึ่ง ประเด็นต่อมาก็คือเนื่องจากกรณีทุเรียนที่มีปริมาณดอกค่อนข้างจะน้อยผมก็ได้ฝากเป็นสาระเป็นมุมมองเป็นเทคนิคมาตั้งแต่ในเดือนที่ผ่านมาแล้วว่าเราคงจะต้องมีความละเอียดในกระบวนการจัดการที่จะทำให้ดอกของทุเรียนที่มีปริมาณน้อยนี้ให้ติดผลให้มากที่สุด เมื่อติดผลแล้วก็จะต้องเป็นผลทุเรียนที่มีคุณภาพ หมายความว่าเราก็จะต้องมุ่งไปสู่เป้าหมายก็คือการผลิตเป็นเชิงพาณิชย์ก็คือการตลาด ซึ่งเราก็ทราบส่วนหนึ่งนะครับว่าการตลาดทุเรียนในปัจจุบันกับในอดีตน่ะแตกต่างกันในอดีตลูกใหญ่หนามเขียวนะครับก็ถือว่าอยู่ในความต้องการของตลาดแต่ปัจจุบันเนี่ยเขาบอกเลยครับว่าหนึ่งผล ก็จะต้องอยู่ที่สามกิโลเฉลี่ยบวกลบลงมาสองกิโลเศษถึงสามกิโลกว่าสี่กิโลได้เล็กน้อยคือรวมกันแล้วนี่นะครับหกผลหกผลเนี่ยมันจะต้องอยู่ที่สิบแปดกิโลกรัมเท่ากับเฉลี่ยผลละสามกิโล รูปทรงเรื่องสีผิวนั้นไม่ได้เป็นเงื่อนไขแล้วนะครับทรงก็จะเป็นทรง สวยงาม คุณภาพเนื้อภายในเหลืองหวานกรอบมันเนื้อแข็ง คือประเด็นตรงนี้เราจะไม่ไปพูดถึงตรงนั้นนะครับเพียงแต่ว่า อยากจะย้ำว่าในกรณีที่เราจะต้องทำการทำทุเรียนให้ของเรานั้นติดผลให้มากที่สุดมันเป็นเรื่องของเทคนิคซึ่งเราก็นำเสนอสาระไปแล้ว แต่ด้วยบางครั้งนะครับในโลกปัจจุบันในโลกของสื่อโซเชียลในด้านข้อมูลเนี่ยก็จะมีความหลากหลาย แต่ความหลากหลายเหล่านั้นเนี่ยมันต้องเป็นประเด็นที่เป็นวิทยาศาสตร์เป็นวิชาการเป็นเทคนิคการจัดการเราจะต้องเข้าไปทำการตรวจสอบข้อมูล ผมอยากจะนำเรียนอย่างนี้นะครับว่าข้อมูลบางอย่างนั้น เป็นการนำเสนอเพื่อให้เกิดความน่าสนใจ มีผู้ติดตาม เป็นข้อมูลในเชิงความเชื่อ หรือเป็นข้อมูลในเชิงเทคนิคหรือเป็นวิทยาศาสตร์ มันต้องอธิบายด้วยหลักการเหตุผลที่มาที่ไปได้ เพราะฉะนั้นผมเองอยากจะให้ท่านมองในประเด็นตรงนี้ว่า ในกระบวนการที่จะให้ทุเรียนติดผลให้ดีที่สุดนั้น มุมมองและเทคนิคมิใช่เป็นเรื่องของปัจจัยอย่างเดียวนะครับ กระบวนการให้น้ำ เป็นเรื่องสำคัญ กระบวนการช่วยผสมเกสรเป็นเรื่องสำคัญ และการใช้ปัจจัยไปเสริมไปสนับสนุนให้การผสมเกสรเป็นไปได้อย่างมีคุณภาพก็เป็นเรื่องสำคัญ ไม่ได้มีอะไรที่จะน้อยไปกว่ากัน เราก็จะมาสรุปเป็นประเด็นให้พอเห็นภาพในเวลานี้นะครับว่า เรายังเหลือดอกทุเรียนอีกหนึ่งรุ่นที่กำลังจะบานชุดใหญ่ คือจะเริ่มบานตั้งแต่วันนี้ดอกหอม แล้วก็ยาวไปจนถึงสิ้นเดือนมกราคม กรณีของดอกที่ เรากำลังเจอปัญหาณเวลานี้ อากาศหนาว กระแสลมแรง ผมเรียนนะครับว่าอากาศขนาดนี้ไม่ได้มีผลครับ ไม่ได้มีผลกระทบต่อ กระบวนการผสมเกสร กระแสลมที่แรง ถือว่าเป็นผลดี ต่อกระบวนการถ่ายละอองเกสร เพราะฉะนั้น ดอกชุดนี้ ก่อน ที่ดอกจะบานเป็นหัวกำไลหรือจะเป็นดอกหอมก็แล้วแต่ สิ่งที่พี่น้องเกษตรกรน่าจะต้องให้ความสนใจในลำดับที่หนึ่งก็คือเรื่องของ การใช้ปัจจัยไปสนับสนุนกระบวนการผสมเกสร ปัจจัยเหล่านี้ประกอบไปด้วยตัวที่หนึ่ง ก็คือโบรอน ธาตุโบรอนเป็นส่วนสำคัญในกระบวนการปฏิสนธิกระบวนการผสมเกสรเป็นเรื่องของการควบคุมสายพันธุกรรมเป็นเรื่องต่างๆที่จำเป็นเพราะฉะนั้นเราจะใช้โบรอนเป็นตัวที่หนึ่ง อย่างเช่นโบรอนโกโบรอนหนึ่งห้าศูนย์หรือนิปหรือโบรอนเทสโบรอนต่างๆจำเป็นที่จะต้องให้ไปที่ดอกโดยตรง ตัวที่สองครับที่มีบทบาทสำคัญ นั่นก็คือเรื่องของสารในกลุ่มพลังงานเป็น amino acid ที่จะมีส่วนสำคัญในการไปเพิ่ม ให้สารเหลวหรือน้ำหวานของปลายเกสรตัวเมียมีความเข้มข้น มีเป็นอาหารที่ดีเหมาะสมต่อการงอกของละอองเกสรตัวผู้ที่มาตก ซึ่งในปัจจุบันนี้เราก็แนะนำ Earth ยี่สิบสาม ของบริษัทเอราวัณหรือหรือไททานิก ของบริษัท ยู พี แอล เราก็จะใช้ในอัตราเท่ากันครับคือหนึ่งร้อยซีซีต่อน้ำสองร้อยลิตร ถามว่าจำเป็นไหมผมตอบเลยครับว่าจำเป็น ในส่วนของ ต่อมา ปัจจัยที่สำคัญที่ยังจำเป็นต้องใช้นั่นก็คืออะโทนิก อะโทนิกนั้นนักวิชาการจัดเป็นฮอร์โมนจัดเป็นในส่วนของสารกลุ่มพลังงานเป็นสารกระตุ้นการเจริญเติบโตก็คือไปกระตุ้นการแตกตัวของเซลล์เพิ่มปริมาณเซลล์ทำให้เกิดสภาวะการหมุนเวียนของเซลล์อย่างมีประสิทธิภาพ อัตราที่ใช้กับในส่วนของทุเรียนในก่อนดอกบานคือในระยะหัวกะไลดอกหอมก็คืออัตราที่ ห้าสิบ ซีซี ต่อน้ำ สองร้อย ลิตร นี่คือสามปัจจัยส่วนหลัก มีประเด็นคำถามอยู่คำถามหนึ่ง แล้วธาตุอาหารตัวไหนที่ยังมีความจำเป็น ผมตอบได้เลยครับว่าโมลิบดีนัม ท่านที่มีโมลิบดีนัมเนี่ยท่านอาจจะใส่เสริมเข้าไปได้ โมลิบดีนัมมีธาตุที่มีคุณสมบัติในการเปลี่ยนไนโตรเจน ให้เป็นในส่วนของพลังงานมีส่วนในการสนับสนุน ในกลุ่ม amino acid อื่นๆใช้ได้ไหมใช้ได้แน่นอนครับจะเป็นเทรนเนอร์หรือจะเป็นอะมิโนต่างๆนี่คือปัจจัยกลุ่มไปสนับสนุนในลักษณะของละอองตัวผู้ให้สมบูรณ์ปลายเกสรตัวเมียมีความสมบูรณ์แข็งแรง ในกรณีถ้าเกิดสภาวะอากาศหนาวเย็นอย่างนี้ล่ะ จะมีคำถามครับเรื่องของสังกะสีคือในเรื่องสังกะสีนั้นท่านใส่ได้อยู่แล้วครับไม่ได้มีความ ตกตกใจอะไรแต่ถามว่าอุณหภูมิณเวลานี้เนี่ย ก็ไม่ได้มีผลกระทบอะไรต่อกระบวนการเพราะว่าอุณหภูมิในช่วงเช้าก็ยังอยู่ที่ยี่สิบเศษ กลางวันก็ร้อนจัดไปถึงสามสิบกว่า เพราะฉะนั้นถ้าท่านจะประหยัดท่านก็ตัดออกไปสักส่วนหนึ่งมาดูปัจจัยต่อมา ถ้าในกรณีที่เกิดสภาวะ ตรงนี้แล้วมีความเสี่ยงสูงท่านที่ต้องการเพิ่มปริมาณการติด เราก็อาจจะต้องเติมไปอีกตัวหนึ่งนั่นก็คือฮอร์โมน แพคโคบิวทาโซนหรือสารทุเรียนเช่นทวายชนิด ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ในขณะที่เราจะพ่นเจาะไปที่ดอกโดยตรง เราก็จะใส่ตัวทวาย ถ้าท่านใช้ปัจจัยร่วมกันหลายอย่างท่านใช้ทวายที่สามสิบ สามร้อยซีซีต่อน้ำสองร้อยลิตรนะครับอันนี้ก็คือ ตัวปัจจัยสนับสนุนอีกตัวหนึ่ง แต่ถ้า อากาศดี ในลักษณะของดินฟ้าอากาศไม่มีผลกระทบอะไรไม่มีหมอกไม่มีน้ำค้าง นะครับเราก็อาจจะไม่จำเป็นต้องใช้ แต่ถ้าท่านคิดว่ามีความเสี่ยง กลัวว่าอัตราการติดผลไม่ดีเพราะว่าเราดีไปดอกในปริมาณที่น้อยเราก็จะต้องใส่เข้าไปนะครับอันนี้เป็นเรื่องที่ย้ำ ในเรื่องของแต่ละสวน ถามว่าผลกระทบมีไหม มีครับ อาจจะทำให้หลังจากดอกบานติดผลแล้วเนี่ยการพัฒนาผลในระยะแรกอาจจะช้า นี่คือผลกระทบเล็กน้อย แต่ผลดีก็คือทำให้ปริมาณการติดผลดีมาก ส่วนท่านที่จะไปใช้เทคนิคอื่นๆเราก็ขออนุญาตไม่กล่าวถึงนะครับ ท่านจะใช้ก็ลองทดลองใช้ดูก็แล้วกัน ฝากสิ่งที่ดีๆจากผู้ให้การสนับสนุนรายการสักครู่หนึ่งก่อนครับ
ข่าวดี บริษัทบลูฟ็อกอินเตอร์เคมจำกัด ผู้นำเข้าผลิตภัณฑ์คุณภาพจากประเทศเกาหลี ขอเสนอทางเลือกใหม่ให้กับพี่น้องชาวสวนทุเรียน ทีโน่ไบโอสติมูแลนต์รวมสูตรพิเศษบำรุงทุกระยะ มูจิแก พลังงานทางด่วน ไม่เป็นอาหารเชื้อรา ซีติน สารส่งเสริมการเปิดตาดอกเข้มข้น รีแอคเตอร์ ฮอร์โมนขยายเซลล์ทุกระยะ ใบ ดอก ผล และผลิตภัณฑ์คุณภาพแนวใหม่จากเกาหลีอีกมากมาย สนใจสอบถามและหาซื้อได้ที่ ร้านชัยพฤกษ์อโกรเทคขลุง ร้านชัยพฤกษ์เกษตรเขาระยา และร้านเคมีเกษตรใกล้บ้านท่าน
บริษัท Black Panther Agritech จำกัด คู่หูเปิดตาดอก Black Flower บวก Black Cycanin Black Flower สาหร่ายทะเลสีน้ำตาลสกัดเย็น บวกโปรลีนอะมิโน ช่วยส่งเสริมการออกดอก Black Cycanin ไซโตไคนิน เข้มข้น ช่วยให้ออกดอกเร็ว สม่ำเสมอ อัตราการใช้ สองร้อย ซีซี ต่อน้ำ สองร้อย ลิตร สามารถติดต่อสอบถามและสั่งซื้อสินค้าได้ที่ ร้านชัยพฤกษ์อโกรเทค ห้างหุ้นส่วนจำกัดธรรมรัตน์กิจเกษตร และร้านชัยพฤกษ์เกษตรเขาไร่ยา อย่าลืม เลือกคู่หูเปิดตาดอก เสริมการออกดอก ออกผลดี ต้องผลิตภัณฑ์จาก Black Panther Agritech จำกัด
ชัยพฤกษ์เกษตรเขาระยา และร้านเคมีเกษตรใกล้บ้านท่าน
บริษัท เจ เอ เอ็ม Tech จำกัด ขอเสนอการผลิตไม้ผล เริ่มต้นฤดูใหม่อย่างมั่นใจ โพลีมิน สูตรเร่งดอก เร่งการสะสมอาหาร ช่วยกระตุ้นการออกดอกให้เร็วขึ้น อัตราการใช้ ยี่สิบถึงสามสิบ ซีซี ต่อน้ำ ยี่สิบ ลิตร เจ็ด สามสิบ สิบ เพิ่มการสะสมอาหารฟอสเฟตที่ตาพืช ใช้สำหรับเร่งดอก ทำให้เปลี่ยนตาใบไปเป็นตาดอก ควรใช้คู่กับโพลิมินดอก จะทำให้มีประสิทธิภาพมากยิ่งขึ้น อัตราการใช้ ยี่สิบถึงสามสิบ ซีซี ต่อน้ำ ยี่สิบ ลิตร เจนไนท์ป้องกันและกำจัดหนอนเจาะขั้วดอก ผลหนอนดื้อยา อัตราการใช้ สิบถึงยี่สิบ กรัมต่อน้ำ ยี่สิบ ลิตร ลุยจิอะมิดา สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์เนื้อครีม กำจัดเพลี้ยไฟเพลี้ยไก่แจ้ เพลี้ยแป้ง แมลงหวี่ขาว อัตราการใช้ สิบ ซีซี ต่อน้ำ ยี่สิบ ลิตร แจ็คเกิลเพลี้ยไฟเพลี้ยอ่อน เพลี้ยกระโดด เพลี้ยจักจั่น เพลี้ยหอย เพลี้ยแป้ง อัตราการใช้ สิบ กรัมต่อน้ำ ยี่สิบ ลิตร โพลีคลอใช้ป้องกันกำจัดโรคพืช เช่นโรครากเน่าโคนเน่า โรคยอดเน่า โรคราน้ำค้าง ไม่มีพิษตกค้าง ป้องกันโรคพืช ปลอดภัยจากโรคพืช อัตราการใช้ สามสิบถึงสี่สิบ ต่อน้ำ ยี่สิบ ลิตร หาซื้อได้ที่ชัยพฤกษ์เกษตรทุกสาขา
ครับท่านสามารถที่จะหาซื้อในผลิตภัณฑ์ต่างๆเหล่านี้ได้นะครับถ้าเป็นของบริษัท เจ เอ เอ็ม Tech ก็จะซื้อได้ที่ชัยพฤกษ์ในทุกสาขาแต่ถ้าเป็นในส่วนของบริษัท Bullfrog Interchem หรือจะเป็น Black Panther หรือจะเป็นปุ๋ยราชสีห์ก็ต้องไปที่ชัยพฤกษ์อโกรเทคขลุงชัยพฤกษ์เกษตรเขาไร่ยาทีนี้มาดูต่อมา นี่คือปัจจัย ที่เราให้ ส่วนสำคัญที่เราจะต้องเข้าใจต่อก็คือ กระบวนการจัดการน้ำ ผมย้ำแล้วนะครับว่าในระยะก่อนดอกบานดอกหอมหรือหัวกำไร โดยเฉพาะในหัวกำไรกับดอกหอมเนี่ยมันจะอยู่ในระยะใกล้เคียงกันเราควรจะมีการจัดการน้ำคือให้น้ำมากหนึ่งครั้งเป็นการกระตุ้นหรือการไปส่งเสริมให้เกิดการดอกแตกดอกบานเป็นรุ่นใหญ่และเราก็จะจัดการได้ง่าย อันนี้คือส่วนที่แนะนำมา มันมีเหตุผลเรื่องสำคัญอยู่เรื่องหนึ่งนะครับก็คือ ถ้ากรณีนี้เราจัดการไปแล้วหลังจากดอกบานกลีบดอกเขาจะโรย ปลอกเขาจะหลุดง่าย นี่เป็นเรื่องที่อยากจะฝากต่อว่า ปัญหาสำคัญของความเสียหายถ้าเราให้น้ำน้อยอากาศร้อนแห้งแล้งดอกบานเขาก็จะฝ่อแห้งจับติดและปลอกก็จะรัดส่วนในส่วนของผลอ่อนกลายเป็นที่หลบอาศัยเป็นที่ทำลายของเพลี้ยไฟ ก็จะเกิดอาการหนามจีบหรือหนามหัวจีบ ประเด็นนั้นผมย้ำนะครับว่ากรณีหนามจีบมันจะเกิดจากสองส่วนที่เป็นเรื่องสัมพันธ์กันก็คืออากาศร้อนแห้งแล้ง ปลอกรัดอยู่ในตำแหน่งขั้วบนของผล เสร็จแล้ว กรณีที่สองก็คือการทำลายของเพลี้ยไฟ เพราะฉะนั้นสิ่งที่เราจะทำทุเรียนคุณภาพได้ก็คือการเพิ่มน้ำให้เกิดการหลุดร่วงของปลอกของกลีบดอกให้เร็วขึ้น ต่อมาเมื่อเกิดการหลุดร่วงของปลอกและกลีบดอกแล้วการใช้สารเคมีในการกำจัดเพลี้ยไฟก็จะมีส่วนสำคัญ สารกำจัดเพลี้ยไฟนั้นเราเลือกได้นะครับจะเป็นในส่วนของอตัวกลุ่ม อีบาเมกตินเบนโทเอต เอาไปร่วมกันกับในส่วนของกลุ่มอื่นๆหรือจะเป็นกลุ่มของฟิโปนิลที่เป็นกลุ่มพื้นฐาน ไทอะมีท็อกแซมอะเซตามีพินหรืออิมิดาโคลปิกหรือจะเป็นสารกลุ่มลูกผสม อย่างกรณีลูกผสมที่ผมเลือกเองผมก็จะใช้ฟิโปนิลร่วมกับไทอะมีท็อกแซม ซึ่งก็จะให้ผลควบคุมในระยะฉับพลันและก็ระยะยาวควบคู่กันไปในกลุ่มอีกกลุ่มหนึ่งคือกลุ่มยาเชื้อบูเวลินก็จะเป็นกลุ่มสำคัญที่จะมาช่วยในการควบคุมเพลี้ยไฟให้มีประสิทธิภาพและก็ควบคุมได้ระยะยาว ไม่ใช่แค่นี้นะครับสิ่งที่เราจะต้องเข้าใจต่อก็คือว่าในเมื่อเพลี้ยไฟ มาดูดซับสารพลังงาน การพัฒนาผลในระยะผลอ่อนก็ต้องการการกระตุ้นเพราะฉะนั้น กรณีของปัจจัยที่เราจะนำมาใช้สนับสนุนในการส่งเสริมการพัฒนาผล เราทราบดีว่ากลุ่มสารสกัดจากสาหร่ายพลังงานในรูปของกรดอะมิโน นี่คือกลุ่มหนึ่ง จะยกตัวอย่างเช่นสปีดบูมของเจไต ที เค บูสเตอร์ของทีมเกษตรหรือเซเนกอน สองพัน ของเอราวัณอันนี้คือยกตัวอย่าง และทุกรูปแบบสัตว์มีอยู่แล้วนะครับกลุ่มที่สองคือกลุ่มพลังงานโพลิมิว ฉลากสีส้ม ฟอร์โฟนนะครับหรือจะเป็นในกลุ่มของเทรนเนอร์ในกลุ่มพลังงานอะมิโนแอลหรือจะเป็นกลุ่มพลังงานต่างๆสามารถนำมาใช้ได้ทั้งสิ้นเพื่อไปทดแทนพลังงานที่เขาต้องการใช้ แล้วก็มีส่วนสำคัญที่จะเป็น ส่วนทำให้การกระตุ้นผลเนี่ยเร็วขึ้น การที่จะเป็นอาการหนามจีบก็จะลดลง เท่ากับว่าเรามีสามส่วนในการแก้ปัญหาตรงนี้คือความชื้นที่จะทำให้ดอกร่วงโรยเร็ว ผลพัฒนาเร็ว ส่วนที่สองก็คือกลุ่มที่จะไปช่วยในการควบคุมเพลี้ยไฟกลุ่มที่สามคือกลุ่มกระตุ้นเราก็จะเน้นไปที่หางแย้ โดยในระบบ เราจะดำเนินการพ่นไปที่กลุ่มหางแย้โดยตรง อาจจะต้องเป็นการทำงานแบบเชิงละเอียดเป็นฝอยนะครับให้ไปจับเกาะไปทำงานอย่างมีประสิทธิภาพ ส่วนท่านที่มีแนวคิดว่าจะลองพ่น ปัจจัยโดยการใช้ปัจจัยน้ำหรือปัจจัยแรงๆนั้นก็ต้องระมัดระวังนะครับเรื่องนี้เราก็คงตอบให้ไม่ได้ว่ามันมีผลกระทบมากน้อยเพียงไรแต่มีแน่นอน ก็เราลองคิดดูง่ายๆว่าถ้าในช่วงดอกบานหางแย้ไหม้แล้วฝนตก หางแย้ยังสลัดทิ้งเลยนะครับก็ถือว่าระมัดระวังไว้ก็แล้วกัน ประเด็นที่ผมกำลังจะสรุปในช่วงตรงนี้ก็คือว่า ในเวลานี้ ในทุเรียนในสวนของเราจะมีสามสถานะบางสวนนะครับหนึ่ง คือผลอ่อน คือชุดใหญ่ที่บานมาตั้งแต่ต้นเดือนมกราคม สอง ชุดที่กำลังจะบาน ชุดที่กำลังจะบานก็คือเป็นชุดดอกหอม ชุดหัวกำไล และชุดที่เริ่มดอกแตก สาม ยังมีดอกชุด มะเขือพวงอ่อนอีก คือประเด็นตรงนี้เนี่ย ปัจจัยทั้งหมดที่เราพ่น ถือว่ามีส่วนไปช่วยทั้งสิ้นครับก็คือรุ่นพี่เป็นผลติดผลอ่อนก็จะได้รับการกระตุ้นพลังงานอดอกรุ่นที่กำลังจะบานก็จะได้รับผลในเรื่องของความสมบูรณ์ในกระบวนการผสมเกสร ส่วนสามดอกที่กำลังจะมาก็จะได้รับพลังงานเพิ่มเติมเข้าไปเพราะฉะนั้นเราก็พ่นควบทั้งหมด ไปในครั้งเดียวกันไปในแปลงเดียวกัน หลายท่านบอกว่ามันไม่เปลืองไปเหรอ พี่น้องเกษตรกรครับการพ่นครั้งนี้เราไล่เจาะไปเฉพาะตำแหน่งที่เป็นตำแหน่งของผลอ่อนผลดอกเท่านั้นนะครับเพราะฉะนั้นเราก็จะไม่ได้ใช้ปัจจัยอะไรมากมาย นี่คือประเด็นที่อยากจะ นำเรียนในส่วนของเช้าวันนี้กับกรณีการเพิ่มปริมาณการติดผลในเชิงเทคนิคในเชิงการจัดการ เพื่อที่จะให้ทุเรียนเรามีผลผลิตให้มากที่สุดจากในปริมาณดอกที่น้อย สำหรับวันนี้เวลาหมดลงครับ พบกันใหม่ในวันพรุ่งนี้ขอทุกท่านโชคดีและมีความสุขทุกๆท่าน สวัสดีครับ